สวัสดีครับสวัสดี เอฟ ซี ทุกท่านครับ วันนี้มาชมเด็ก จะปูที่นอนนอนเองครับดูครับ นี่ต้องไปใกล้เดี๋ยวน้องให้น้องเล่นก่อน มาแอบถ่ายเด็กมาแอบเล่นที่นอนครับ มามาแอบเล่นที่นอนอยู่คนเดียว มาแอบเล่นที่นอนอยู่คนเดียวพี่น้อง พยายามจะเล่นอยู่คนเดียวครับ เดี๋ยวเขาเล่นลูกบอล
ไม่ใช่
เป็นไง
ตอนนี้ มันไปสิบรอบแล้ว
ให้เด็กมันเล่นคนเดียวก่อนแล้วพ่อพาเล่น เห็นไหม ดูครับดูความน่ารักของน้องครับ ตุมุตุมิอยู่นี่ครับ จะนอนที่นอนโอ้ตีลังกาโอ้โอ้ตีลังกาโอ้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 นอนแล้วโอ้ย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 โอ้ฉันได้ที่นอนใหม่แล้วดีใจจังโว้ย หนูได้ที่นอนใหม่แล้วพ่อหนูดีใจจัง โอ้ไปเอาผ้าปูที่นอนมาปูอีกไปเอาผ้าปูที่นอนมาปูอีกไปเอาผ้าปูที่นอนมาปูอีก เนี่ยครับเด็กหญิงใบบุญของเราหาแต่ของจะเล่นครับ ดูครับไปได้ผ้าปูที่นอนมาจะเอาไปปูที่นอนจะทำไม่เป็นครับเห็นมีผ้าปูที่นอนก็จะเอาไปปูทำไม่เป็นพี่น้องเอาทำยังไงทีเนี้ย จะปูที่นอนก็ปูไม่เป็นเอาดูครับดูครับ ความซนของใบบุญครับดูครับ ดูครับ
อันนี้ที่นอน
โอ้ยของอะไรปูแบบนั้นใบบ
พ่อุพ่ออันนี้ที่นอนของเรา
ญ โอ้ที่นอนมาจากนู่น โอ้ยดูสิพี่น้องโอ้ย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 
ที่นอนใหม่เหรอ
โอ้ยมันทำไมสนุกอย่างนี้ดูสิ
ที่นอนใหม่เหรอ
ดูครับพี่น้องครับดูครับดูเด็กหญิงใบบุญของเราครับ หาของเล่นอย่างเดียวพี่น้องโอ้ยดูสิหมุนหมุนหมุนรอบต้นไม้สี่รอบแล้ว ดูสิ ดูสิ ห้าหกตลบแล้ววันนี้ดูสิพี่น้องเอาทำไงได้ปูที่นอนได้นอนอย่างนี้ไม่ให้ใครไปยุ่งเลยนะพี่น้องไม่ใช่ว่าเราไม่อยากช่วยนะพี่น้องไม่ให้ช่วยจะทำเองจะทำเองเก่งแล้วโอ้ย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 ติดแล้วทีเนี้ยโอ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 ้ยน้ำหนักก็เยอะโอ้ยเสียงตดโอ้ยมีมีเสียงตดด้วยมีผายลมมีน้องมีผายลมด้วยมันสนุกซะเหลือเกินดูสิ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  ดูสิ นี่คือความสุขของเด็กหญิงใบบุญครับ
ให้ให้เก็บขยะ
โอ้ยเนาะ
ให้
ตดใบบุญใบบุญตดแตกเลยเดียวนอนที่นอนนอนสบายมากนอนตดแตกตดแตกเลย
ไม่ใช่ตัว ไม่ใช่ตัวแต่ที่นอนเหรอ
เนี่ยครับ จะให้ตดใส่ที่นอนเลยครับตอนนี้ดูครับเอาที่นอนมาปูได้ที่นอนใบหนึ่งมาปูโอ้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 ยวิ่งไปแล้วโอ้ยโอ้ย
นั่งกดนะ
ดูสิ วิ่งมาอีกรอบแล้วไปรอบหนึ่งมาใหม่อีกแล้ว มาใหม่อีกแล้ว
พ่อนี่อะไรอ่ะ พ่อนี่อะไรอ่ะ
ไม่ต้องจับมันเหม็นไม่ต้อง ดูดูได้ผ้าปูที่นอนจะไปปูที่นอนโอ้ยเด็กเอ้ยเด็กน้อยมีการจะเอาผ้าปูที่นอนไปปูที่นอนอีกนะไม่ธรรมดานะ
ไม่ธรรมดาแล้วทำไมพ่อไม่ใส่รองเท้าอ่ะ พ่อทำไมพ่อไม่ใส่
เดี๋ยวพ่อใส่เดี๋ยวพ่อใส่
รองเท้าพ่ออยู่ไหนอ่ะ
ดูครับไปแล้วครับไปแล้ว
เออรองเท้าพ่ออยู่ไหนอ่ะ
ไปแล้วไปเล่นทั่วแล้วไปทั่วแล้ว
ไล่ไก่
ไปไล่ไก่
จะไปขี้หัวตัวแล้ว ขอที่ไปหาที่ที่อยู่ มาแล้วมาแล้ว มาแล้ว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 โอ้ย
โอ้ยโอ้ย
มาแล้วมาแล้ว
โอ้ยจะทำยังไงที่นอนตัวนี้นี่จะปูก็ปูไม่ได้นอนที่โอ้ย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 มันเด้งดึงได้ด้วยนะที่นอนเนี่ยมันเด้งดึงได้ด้วยทำไมมันสนุกขนาดนี้เนี่ยโอ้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 ย
พ่อเล่นหนึ่งเหรอ
โอ้ยโอ้ยโอ้ย
ชีวิตมาจากเล่นเล่นหนึ่ง
โอ้ยโอ้ย
โอ้ยก็เจียไม่ได้เล่นเลย
อยู่กับที่นอนเป็นสี่ห้านาทีเลยพี่น้องสงสัยกับที่นอนตรงนี้
พ่อแม่มา อ่า อดมา พ่อเดี๋ยวไปกินรังนกกันนะ
ไปตรงนี้เดินไปนี้วิ่งไป
พ่อไหมอ่ะ
ไม่เอาไม่เอา ธรรมชาติของใบบุญครับเล่นแบบสบายใจสบายอุรา นี่ก็เป็นแม่เหมยครับทานอย่างเดียวพี่น้องทานอย่างเดียว กินอย่างเดียวดูท้องที่จะถึงพื้นแล้ว ไม่ได้สนใจอะไรฉันจะกินอย่างเดียว เอิร์ธมานี่ เนี่ยแม่เหมยกินอยู่ในสวนใบบุญล่ะใบบุญก็เล่นอย่างเดียว หาแต่ของเล่นอย่างเดียว เล่นอะไรแผลงๆอย่างเดียวครับใบบุญของเรา ก็ขอบคุณ เอฟ ซี ทุกท่านนะครับผมที่คอยติดตามแล้วก็กดให้กำลังใจเรานะครับ
ที่ไหนอ่ะ ไม่สัก
ดูครับเป็น ภาพน่ารักน่ารักคลิปน่ารักน่ารักของเด็กหญิงใบบุญครับที่
อ้าวใช่ไหม
ใช่ใช่ไปเดินไป เล่นอยู่อย่างมีความสุขครับดูหน้าตาจะมีความสุขมากครับดูท่าทางจะมีความสุขมาก นี่ครับ เราปล่อยให้ผ่อนคลายแบบนี้ทุกวันนะครับให้น้องมาเล่นข้างนอกทุกวันนะครับผม เพื่อให้น้องผ่อนคลายครับเพื่อให้ผ่อนคลายแล้วก็เพื่อให้น้องอารมณ์ดีครับไม่เครียดครับไม่เครียด น้องจะได้เล่นที่นอนจะได้เล่นลูกบอลเล่นอ่า อ่าน้องบัวเหลืองก็ไปแล้ว <laughs> น้องบัวเหลืองอำลาไปแล้วเหลือแต่น้องลูกบอลอย่างเดียวครับตอนนี้ ดูหลังใบบุญนะครับพี่น้องหนังเนี่ยโอ้ยหนามากหนังเนี่ย หนังเนี่ยดำตุ๊บเลยครับดูครับ เป็น หญิงใบบุญที่สภาพร่างกายตอนนี้เก้าเดือนนี่ไม่เหมาะกับเก้าเดือนครับน่าจะเป็นสิบเอ็ดเดือนมากกว่า นะครับผม เป็นความสุขของเด็กหญิงใบบุญครับผม นี่น้องแค่เก้าเดือนครับมีหลายท่านไม่เชื่อครับว่าน้องเก้าเดือนจริงหรือเปล่านะครับเก้าเดือนครับ แล้วก็รักษาหุ่นตัวเองด้วยนะพี่น้องหุ่นรู้สึกว่าจะไม่อ้วนมากจะไม่ผอมมากเป็นหุ่นพอดีครับ นะครับดูหลังนะพี่น้องหลังเนี่ยเต็มเต็มหมดแล้วหลังเนี่ยกลมหมดครับ เด็กหญิงใบบุญของเรา เป็นช้างที่ อ่า ขี้เล่นครับแล้วก็จะกลายเป็นทอมในอนาคต คงจะไม่กลายเป็นผู้หญิงเลยคงจะกลายเป็นทอมเลยดูดูท่าไปแล้ว คงจะไม่เป็นผู้หญิงเลยแหละคงจะเป็นผู้ชายในอนาคต ดูครับ หนูเป็นสาวแล้ว ดูครับดูครับโอ้ยมันเล่นก็มีความสุขอย่างนี้แหละพ่อหนูก็จะนอนแล้วนี่เขาหนูเหนื่อยแล้วของงีบสักงีบเลยนะหนูขอสักงีบนะพ่อนะ หนูเล่นนานแล้วหนูของีบหนึ่งก่อนสักงีบหนึ่งดูครับก็ความสุขของเด็กเนาะพี่น้องเนาะ มีเสียงตดออกมาด้วยมันมีความสุขซะเหลือเกินโอ้ยนี่ครับหนูของีบหน่อยนะพ่อนะหนูงีบก่อนแหละหนูงีบดีกว่า โอ้ที่นอนมันนุ่มซะเหลือเกินพ่อหนูนอนดีกว่านอนแล้วนอนแล้วหนูนอนแล้ว นอนแล้วนอนแล้วหนูไม่อยู่แล้วหนูนอนแล้วมันสบายซะเหลือเกินหนูขอนอนก่อนนะพ่อนะหนูขอนอนก่อนก็แล้วกัน เนี่ยครับ <laughs> เด็กหญิงใบบุญของเราหน้าตีจริงครับพี่น้องครับโอ้โอ้โอ้ดูสิพี่น้องดูทำสิพี่น้องดูทำสิดูดูอ้อนได้ดูโชว์ความน่ารักให้คนดูสิพี่น้องดูสิครับพี่น้องดูสิ เนี่ยครับ ธรรมชาติเลยครับพี่น้องครับ นี่ครับ มันเป็นธรรมชาติของใบบุญครับที่เล่นแบบมีความสุขเหลือเกินพี่น้องดูสิ ถูต้นไม้อีกแล้วถูต้นไม้อีกแล้ว นะครับ มันมีความสุขกับการได้เล่น ผ่อนคลายแบบนี้ครับเด็กหญิงใบบุญ คลิปของเราเนี่ยเป็นคลิปธรรมชาติเลยนะครับไม่มีการตัดต่อไม่มีการดัดแปลงไม่มีการสร้างครับเป็นคลิปที่ถ่ายจริงๆลงจริงๆนะครับชีวิตประจำวันจริงๆของใบบุญเลยครับผม ไม่มีการตัดต่อนะครับ ถ่ายยังไงลงอย่างนั้นเลยครับคลิปของเรา ถ่ายมาได้ยังไงก็เล่นอย่างนั้นเลยนะครับผม นะครับ เด็กหญิงใบบุญก็หลายๆท่านรับชมคลิปของเราแล้วถ้าถูกอกถูกใจก็อย่าลืมนะครับผมก็ฝากด้วยครับฝากกดไลค์กดแชร์ให้ผมด้วยฝากกดแชร์เข้าไปในกลุ่มหลายๆกลุ่มนะครับผมเพื่อจะได้เป็นกำลังใจให้เราด้วยครับแล้วก็กด subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้เราไม่พลาดคลิปสนุกๆแบบนี้นะครับผม วันนี้ผมก็ ถ่ายคลิปมานานแล้วก็ขอจบคลิปไปเพียงเท่านี้ครับแม่แม่ เอฟ ซี ท่านใดเข้ามารับชมคลิปของเราแล้วก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามช่องของเราเพิ่มมากขึ้นนะครับวันนี้ก็ขอจบคลิปไปเพียงเท่านี้ลาไปด้วยภาพใบบุญแล้วก็เจเหมยจอมตุตะครับเนี่ยครับอัดอาหารเต็มที่เลย <laughs> นี่ครับกินอย่างเดียวแม่เหมยของเรา ก็ ขอจบคลิปไปเพียงนี้ครับสวัสดีจ้า โอ้ยยังครับยังยังยังพี่น้องยังมีการนอนก่อนพี่น้อง นอนก่อนพี่น้องนอนก่อน นอนก่อนพี่น้องโอ้ยดูท่านอนสิพี่น้องดูท่าแม่หญิงเขานอนครับพี่น้อง แม่เหมยก็มาอยู่ด้วยโอ้ยโอ้ยนอนแล้วมันสนุกซะเหลือเกิน เนี่ยครับสวัสดีครับ